สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึง Top 10 วันนี้นะคะคงหนีไม่พ้นค่ะกับ Top 10 นักเตะบาร์เซโลนาค่ะ มาดูดีกว่านะคะว่า มีการรวบรวมไว้นะคะว่านักเตะที่ลงสนามนะคะมากที่สุดนะคะ อันนี้คือการลงสนามให้กับทีมนะมากที่สุดมาดูกันว่ามีใครติดอันดับกันบ้าง สำหรับอันดับ 10 นะคะ เริ่มด้วย Jordi Alba ค่ะ สำหรับ Jordi Alba นะคะ หรือว่า Jordi Alba Ramos นะคะ คนนี้เนี่ยเขาเป็นนักเตะชาวสเปนนะคะ ปัจจุบันลงเล่นให้กับบาร์เซโลนานะคะ สโมสรในลาลีกาและทีมชาติสเปนค่ะ เขาได้รับการยกย่องนะคะว่าเป็นหนึ่งในแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดในรุ่นเลย การลงสนามของเขานะคะอยู่ที่ 424 นัด รวมทุกรายการนะคะ ต้องบอกก่อน ค่าตัวของเขาอยู่ประมาณ 14 ล้านยูโรค่ะ เขาเนี่ยย้ายมาจากบาเลนเซียในปี 2012 นะคะ เท่จริงๆคนนี้ ต่อไปค่ะ อยู่ที่อันดับ 9 คาเลส เลแซกนะคะ คนนี้นะคะ คาเลส เลแซกเนี่ยเขา ถือว่าเป็นนักเตะอีกหนึ่งคนนะคะ ที่หล่อเอาการอยู่เหมือนกันนะคะ เขานี่ลงสนามมาแล้ว 450 นัดนะคะ เขาอยู่กับทีมนะคะ คอนดัสในปี 1967 นะคะ แล้วก็มาอยู่กับทีมอีกทีมหนึ่งเนี่ยจนแขวนสตั๊ดเลยนะคะ ถึง 1981 ค่ะ อันดับ 8 วิกเตอร์ บันเดสนะคะ หรือว่าวิกเตอร์ วันเดส อาริบัสนั่นเอง คนนี้เป็นนักอดีตฟุตบอลอาชีพนะคะ เป็นชาวสเปนค่ะ เขาเล่นในตำแหน่งผู้รักษาประตูนะคะ เดิมเนี่ยเขาเป็นนักเตะเยาวชนของสโมสรเลยนะ แล้วก็เปิดตัวกับทีมชุดใหญ่นะคะในปี 2002 ค่ะ แล้วก็ อยู่กับทีมจนถึงปี 2014 แล้วก็ย้ายมาอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ ลงสนามมาแล้ว 535 นัดค่ะ อันดับ 7 มิเกลี่ค่ะ ก็คนนี้นะคะ มีค่าตัวอยู่ประมาณ 70,000 ยูโรนะคะ ปัจจุบันเนี่ยคือเขาแขวนสตั๊ดแล้วนะคะ ทั้งหมดที่เขาลงสนามนะคะ อยู่ที่ 550 นัดนะคะ ต่อไปอันดับ 6 ค่ะ คาเลส บูโยส ค่ะ คนนี้เขาเป็นนักเตะชาวสเปนนะทุกคน เป็นกัปตันสโมสรฟุตบอลบาร์เซโลนาด้วย และเป็นหนึ่งในนักฟุตบอลทีมชาติสเปนด้วยนะคะ เขารับหน้าที่เป็นกองหลังตัวกลางนะคะ แล้วก็ฝีมือดีมากๆ แล้วก็เก่งในเรื่องแบ็คขวาด้วย เขารับตำแหน่งกัปตันบาร์เซโลนานะคะ หลังจากที่หลุยส์ เอริเก้ หรือว่าคาร์เลส ปูโยสเปนเนี่ย เดิมเป็นนักเตะเยาวชนของสโมสรนะคะ รวมกันลงเล่นอยู่ที่ 592 นัดค่ะ ต่อไปที่อันดับ 5 ชาราส ปิเก้ บานาเบลค่ะ คนนี้เขาเป็นนักฟุตบอลชาวสเปนนะคะ ปัจจุบันอยู่ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็คให้บาร์เซโลนานะคะ และเขาก็อยู่ทีมชาติสเปนด้วยนะคะ ตัวเขาเองย้ายมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ ขออภัยด้วย ค่าตัวเขาอยู่ที่ 5 ล้านยูโรค่ะ แล้วก็การลงเล่นของเขานะคะ ลงมาแล้ว 603 นัดนะคะ อันดับ 4 อันเดรส อินเนียตา คนนี้ก็เป็นนักเตะชาวสเปนนะคะ ปัจจุบันลงเล่นอยู่ในตำแหน่งกองกลางให้กับวิเชล โคเบะในเจลีกของประเทศญี่ปุ่นค่ะ เขาเป็นนักเตะเยาวชนของสโมสรนะคะ แต่ก่อน ตอนนี้ก็ลงเล่นไปแล้ว 673 นัดค่ะ อันดับ 3 เซคิโอ บุนเกสนะคะ หรือว่าเซคิโอ บุนเกส บูโกสนะคะ ก็เป็นนักเตะฟุตบอลชาวสเปนค่ะ ปัจจุบันเล่นในตำแหน่งกองกลางนะคะ ตัวรับให้แก่บาร์เซโลนาและทีมชาติสเปนค่ะ เดิมทีนะคะ ก็เป็นนักเตะเยาวชนของสโมสร เปิดตัวกับทีมชุดใหญ่ในปี 2008 ค่ะ แล้วก็ลงสนามมาแล้ว 676 นัดค่ะ อันดับที่ 2 ซาบี้ เอนันเดสค่ะ ก็ชื่อคุ้นหูนะคนนี้ หรือว่าซาบิเอ อาร์นันเดส อีเกรลค่ะ ไอเป็นชื่อน่าจะเป็นชื่อสเปนเขานะ ก็อย่างที่บอกค่ะ เป็นผู้จัดการฟุตบอล แล้วก็เป็นอดีตนักฟุตบอลชาวสเปนด้วยนะคะ ซาบี้เนี่ยได้รับตำแหน่งผู้เล่นแห่งเกมในนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยนะเมื่อปี 2009 โดยพาทีมบาร์เซโลนานะคะ ชนะสโมสรฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจนเป็นแชมป์ค่ะ สำหรับการลงเล่นของเขานะคะ ทั้งหมด 766 นัดค่ะ ปัจจุบันเขาเป็นกุนซือทีมนะคะ อันดับที่1 เลโอเนส เมสซี่ค่ะ ก็เป็นนักฟุตบอลชาวอาร์เจนตินานะคะ ปัจจุบันเล่นในตำแหน่งกองหน้าให้กับปารีสแซงต์แชงแมงนะคะ ในลีกฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็ทีมชาติอาร์เจนตินาด้วย เขาเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดนะคะ หลายคนก็พูดแบบนั้น เพราะฝีมือของเขาด้วยนะคะ โดยที่ตัวเขาเองนะคะ ลงสนามมาแล้ว 776 นัดนั่นเอง ถือว่าเยอะมากๆนะคะ หลายคนนี่คือเหมือนเก็บช่วงเวลา เก็บสกอร์ เหมือนเขาเรียกเก็บชั่วโมง ถ้าเป็นนักบินก็เก็บชั่วโมง เก็บชั่วโมงบินใช่ไหม อันนี้คือเก็บชั่วโมงในการลงเล่นสนามนะคะ ในแต่ละรอบเยอะมากๆนะคะ ขอบคุณข้อมูลนะคะจาก Soccer Society นะคะ แล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมอีกมากมายค่ะ สามารถเข้าไปอ่านได้ด้วยนะทุกคน ขอบคุณข้อมูลดีๆค่ะ สำหรับท็อป 10 ในวันนี้นะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วย หวังว่าจะชื่นชอบกันนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วย วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ